เห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โยมก็มาจับสมาธิภาวนา ตัวที่สามในสี่ประเภท สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ใช่ไหมเป็นเพื่อไปเพื่อญาณทัศนะเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะ เนี่ยเราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้ นะ เห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้ง อยู่กับลมเข้าไว้ นะ เกิดสัญญาเกิดวิตกนะสัญญา น้อมนึกไปใน อดีตรูปเสียงกลิ่นรสที่ล่วงไปแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว คิดไปน้อมไปก็รีบวาง นะ เกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึง เราก็ ทิ้งไปไม่สนใจ ก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมา